เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
CR-V มีหนาว X-Trail e-Power e-four O S ตัวจริงเข้าไทยแล้ว ออปชันแน่นสุดในคลาส สวัสดีครับเพื่อนๆ นิสสันส่ง X-Trail e-Power e-four O S รุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นเข้ามาทำตลาดไทย ด้วยจุดเด่นของระบบขับเคลื่อนแบบเครื่องยนต์ไม่ส่งกำลังลงล้อ แต่ทำหน้าที่ปั่นไฟให้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบ มอบ feeling การขับเหมือนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ยังคงเติมน้ำมันได้ตามปกติ รถคันจริงมาพร้อมอุปกรณ์จัดเต็ม การตกแต่งพรีเมียม และเทคโนโลยีความปลอดภัยครบทุกด้าน กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการความแรงแบบรถไฟฟ้า ความมั่นใจของระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และแพ็กเกจออปชันที่แน่นกว่าคู่แข่งในงบไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท Nissan X-Trail e-Power e-four O S โฟร์ ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้เป็นการนำเข้า ซี บี ยู จากญี่ปุ่น พร้อมแพ็กเกจการรับประกันครบ ทั้งตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ระบบไฟฟ้า e-Power ห้า ปี และแบตเตอรี่รับประกันยาวถึง สิบ ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง มิติตัวรถอยู่ในระดับกลางของกลุ่ม SUV ครอบครัว ยาว สี่พันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้างขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เทียบกับรุ่นก่อน ที สามสิบสอง จะเห็นว่า ที สามสิบสาม ใหม่ มีสัดส่วนโตขึ้นเล็กน้อย เพิ่มพื้นที่ภายในให้โปร่งกว่าเดิม พร้อมฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยหก มิลลิเมตร ที่ช่วยให้การทรงตัวนิ่งขึ้น และยังคงมีถังน้ำมันขนาด ห้าสิบห้า ลิตรสำหรับระบบ e-Power หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือระบบ e-Power e-four O S ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี ซี Turbo ทำหน้าที่เป็นเจเนเรเตอร์ผลิตไฟฟ้า ให้มอเตอร์หน้าหลังจำนวน สอง ตัว ทำให้รถมีอัตราเร่งทันใจแบบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมอเตอร์หน้าให้กำลังสูงสุด สองร้อยสาม แรงม้า และมอเตอร์หลัง หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดมาพร้อมตั้งแต่รอบต่ำ ทั้งหมดถูกควบคุมด้วยระบบ e-four O S ที่ช่วยเกาะถนนและปรับการส่งกำลังในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็น Snow Standard Eco Sport หรือ Off-road ดีไซน์ภายนอกใช้ไฟหน้า Multi Level LED พร้อมไฟตัดหมอก LED ประตูหลังเปิดกว้างเคลือบ เก้าสิบ องศา ใช้งานสะดวกมาก ๆ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็ก พร้อมระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบ Motion Activated ใช้เท้าเตะเปิดปิดแบบไม่ต้องใช้มือ ห้องโดยสารจัดเต็มด้วยเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เบาะอุ่นร้อนระบบ Air ทรี Zone หน้า จอ Head Up Display ขนาดใหญ่ สิบจุดแปด นิ้ว พร้อมมาตรวัดซูดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้ว จอกลาง เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ลำโพง Bose และมี Wireless Charging รวมถึงม่านบังแดดด้านหลังที่ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัว ด้านความปลอดภัยให้มาเต็มกับ Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนเมื่อมีรถตัดหลัง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมมีกล้องที่กระจกมองหลัง และฟังก์ชัน Trace Control ที่ช่วยควบคุมเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางไกลมั่นใจมากขึ้นอีก ตัวรถมีให้เลือกทั้งหมด หก สี พร้อมสีทูโทนแบบหลังคาดำหลายโทน ส่วนภายในเป็นเบาะหนังสีดำสุดพรีเมียมทั้งหมด โดยรวมแล้ว X-Trail e-Power e-four ถือเป็น เอส ยู วี สำหรับครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการความแรงแบบรถไฟฟ้า ความมั่นใจของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และแพ็กเกจออปชันที่แน่นกว่าคู่แข่งในงบไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ